สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee ครับวันนี้ก็ผมไปเจอ map หนึ่งใน Roblox มาชื่อ map ว่า Rec It นะครับนะซึ่ง map นี้คือ map ที่จำลอง TikTok ใน Roblox เลยนี่จากที่ดูใน map เห็นไหมดู TikTok ได้ถ่าย TikTok ได้ ก็เจ๋งดีงั้นเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่าตอนนี้เราก็เข้ามาใน map แล้วนะครับนะซึ่งก็ map จะเป็นประมาณนี้ซึ่งก็จากที่คนเห็นก็มีคนกำลังถ่ายคลิปกำลังดู TikTok อยู่ก็กดดูก็กดตรง watch ตรงนี้ครับแล้วสามารถดู TikTok ได้ลองดูของคนนี้กัน Shout out to people who like my post โอเค congratulations อะไรของเขาเขาจะ อ๋อเขาไล่พูดชื่อคนที่กดไลค์คลิปเขา Max Sudel เอาเข้าไปดูอันต่อไปสิ อันนี้โอเคเต้นเอาคนเดิม มีเพลงด้วยใส่เพลงได้ โอเค พอเดี๋ยว งั้นเรามาลองถ่ายคลิปกันเลยดีกว่า อย่างแรกเราต้องหาคอนเทนต์ก่อนว่าเราจะถ่ายอะไร มี item ด้วย อันนี้อะไร Grimace Shake อ่ะ อ๋อมี Grimace Shake ด้วยงั้นเอาว่าเราถ่ายคลิป Grimace Shake แล้วกัน เราหาเพลงน่ากลัวน่ากลัว เพลง scary มีไหม หาเพลงที่มันดูน่ากลัวแบบ โอเคเอาเพลงนี้แหละ น่าจะน่ากลัวอยู่อ๋อ60วิต้องเสียเงินมา แต่งตัวได้ด้วยตรงนี้เราจะแต่ง Grimace Shake นะ <laughs> ถึงมีมจะตายไปนานแล้วก็ช่างผมไม่สนมันมีก็ทำไมนะถ่าย มา แล้วขอพิมพ์แชทเต็มตัว Today I will drink a Grimace Shake at 3เขาจะดื่มตอนตี 3ใช่ไหมแต่อันนี้มันสว่างไงนะเราตี PM ไปนะ โอเค มาเราเริ่มถ่ายเลย ปึ๊บ Today I will drink Grimace Shake at 3 p.m. Here we go โอเคแล้วก็พิมพ์แบบอีโมจิตกใจแบบ ช็อกอย่างนี้มีไหม โอเคแล้วก็อย่างเงี้ย <gasps> โอเคแล้วเราก็แปลงร่าง Grimace Shake หาแบบ Grimace Shake เปลี่ยนสีผิวแล้วกันเป็นแบบม่วงๆอย่างนี้โอเคแล้วก็ โอเคแล้วก็ เราลอง search สิมีไหม Grimace Shake ดูGrimace ไม่มี ลองดูเนี่ย IMAC ไม่มีงั้นเราก็เอาเสื้อแบบม่วงๆนี่แบบนี้ อย่างงี้กางเกงก็ นี้แล้วกันเนาะไม่รู้โอเคแล้วก็ แล้วก็เอาแบบมีแบบท่าตายอย่างนี้มีไหมเอาแบบอีโมจิโมโหกัน อีโมจิโมโหอย่างนี้โอเค กดถ่ายก็ปุ๊บ เสร็จแล้ว ไหนดูสิว่าเป็นยังไง โอเค Today I drink from the shake at 3 p.m. พิมพ์แชท here we go โอเคดื่มละ <gasps> เออ แปลงร่างแปลงร่าง เออ ก็งั้นก็เอาแค่นี้กันแล้วเราก็ กดหยุดคลิปได้ไม่ได้อ่ะงั้นเราก็พิมพ์ไปว่า drink Grimace shake at 3 p.m. ก็ใส่อีโมจิสักหน่อย อย่างนี้แหละโพสตุ่ม วิดีโอโพสแล้วไหนดูซิ มันอยู่ไหนอยู่ในโปรไฟล์ นี่ไง นี่มีบอกเนี่ยเก็บรายละเอียดมันคือเหมือนแบบ TikTok จริงเนี่ยกดอะไรก็ได้ ชึบ <gasps> โอเคเราต้องหา TikTok ที่2เราจะหากันว่าเราจะถ่ายอะไรโอเคผมรู้ละเราจะถ่ายเป็นแบบวิดีโอแบบ transition แบบเปลี่ยนมุม แบบอย่างแบบอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนไปอย่างเงี้ยถ้าทุกคนเก็ตนะไปงั้นเราหาเพลงกันก่อนดีกว่าเราจะเอาเพลงแบบ เอาจริงผม เล็งไว้แล้วว่าจะเอาอันนี้ดีไหมเดี๋ยวนะหาที่ดีไง อันนี้แหละอันนี้แหละโอเคอ่ะมาเริ่ม แล้วเราก็ อย่างนี้ เอาเดี๋ยวนะแป๊บเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ทำไมชีวิต TikToker มันยากจังมาเอาใหม่ อ่ะ แล้วก็ย้ายมาเสานี้ แล้วก็มาตรงนี้แล้วกันอ่ะ แล้วก็ไปไหนต่อดี ปั๊มน้ำมันตรงนี้กัน ไม่รู้ ตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ ชุบชุบโอเคแล้วก็ ตรง นี้ โอเคแล้วก็มาตรง น้ำตรงนี้ นี่ โอเคแล้วก็ไปตรง ตรงนี้แล้วกันแบบ ตรงเสาเนี่ย แล้วก็ หาทะลุมา แล้วก็ จบแล้วโอเคไหนดูสิ โห โอเควางอันดีอยู่โอเค อ่ะ โอเค อ่ะ เอาหัวในน้ำอ่ะหัววางข้างนอก อ่ะ เราก็จะพิมพ์คำว่า best transition in the world ก็ใส่แบบ เทพอย่างนี้นี่ แล้วก็โพสต์ตุ่มเรียบร้อยไหนดูซิ ไม่มีใครดูเลย งั้นเราต้องหาวิดีโอที่มันมีประโยชน์สักหน่อย มีอะไรให้ถ่ายบ้างนะเอ้ย ตรงนั้นมีอะไรคลินิก เออ งั้นเราทำคลิปสอนไปคลินิกกันว่า เราจะไปคลินิกเราต้องไปยังไง โอเค มา 15 วิพอไหมเนี่ย 60 วิก็ต้อง 299 Robux แต่ก็ไม่เป็นไร เราหาเพลงกันเลย เอาแบบเพลง happy happy เอาเพลงอะไร ผมเคยสร้างเกมแล้วผมเคยใส่เพลงผมน่าจะรู้บางเพลงอะไร เพลงนี้ไหมที่ผมเล็งไว้ เออ อันเนี้ยดูเหมือน tutorial มากสุด หรือว่านี้ดิ มันมีเพลงข้างบน เออ เพลงนี้ดูเหมือนแบบ tutorial ใน YouTube อย่างเงี้ย เออ มา แล้วใครมาถ่ายอะไรตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ เออ หาของด้วย เผื่อมันได้ใช้อะไร เออ ไม่ คงไม่ใช้หรอกไป งั้นเราก็ พิมพ์แชทรอ Today I will teach you how to go to clinic เออ อย่างงี้ แล้วก็ let's go ไป แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็หยุดหน่อย มันมีเวลาจำกัด แล้วก็ พิมพ์แชทรอ turn left and walk until you reach clinic โอเค ตรงนี้ แล้วก็ Walk this way โอเค โอเค แล้วก็ ไป เดินไปเรื่อยๆ <laughs> เป็นชีวิต TikToker ยากมากเลย ลำบาก TikTok ของจริงนี่ก็ว่ายากแล้ว ของ Roblox ยากกว่านี้ โอเค แล้วก็จะปิดคลิปตรงนี้ เราต้อง ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ว่า turn left and here is clinic make sure to follow if this is useful เออ งี้ แล้วก็ จบละ เออ โอเค Today I'll teach you how to go to clinic. Let's go. แล้วก็เดินไปตรงนู้น โอเค แล้วก็ turn left and you reach clinic. Walk until you reach clinic. เออ นั่นแหละ Walk this way. จบ <laughs> ตัดไวมาก โอเค Tutorial how to go to clinic cool แล้วก็ใส่แบบเตือนไว้ว่า very cool cool เกินไป แบบนี้ very cool ปึ๊บ โพสโอเค ไหนดูซิ นี่ tutorial how to go to clinic very cool อ้าว มีคนดูคลิปนี้หนึ่งคนละ แต่ไม่มีใครไลค์อะไรให้ตัวเองก็ได้ โอเค ก็ ถ้าอยากดู TikTok ผมก็เนี่ย เนี่ยแหละ มีคนกดไลค์3คน ซึ่งคือผมเอง ก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากมาเล่น TikTok ใน Roblox ก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้กัน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ครับ บ๊ายบาย